สวัสดีครับผมวันนี้คันนี้คือทีเด็ดเลยนะฮะ Mazda Familia นะครับโฉมสุดท้ายนะฮะเป็น Maxi Cab นะครับผมแคปใหญ่นั่นเองนะฮะคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซีนะครับรถสวยเดิมบางมากนะครับผมคันนี้นะฮะเจ้าของเพิ่งเก็บสีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับบางๆครับ นี่ครับ ล้อกระบะสวยหมดเลยนะครับ ช่วยจะเปิดฝาท้ายหน่อยครับผมสวัสดีครับพี่อ้วนครับ
สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่าน
อ่ะ ครับผมนี่ครับ สวยจริงครับคันนี้นะฮะ รุ่นนี้ข้อดีของมันอ่ะคือมันมันมันมีเขาเรียกกันนะแหนบ มันมันเป็นเหมือนรถกระบะเขาเรียกอะไรนะพี่อ้วน
แหนบบรรทุก
เออแหนบบรรทุกนะครับมันจะไม่เหมือน เอ็น วี นะฮะที่มันเป็นรถเก๋งมาแปลงนะครับคันนี้คือรถกระบะแท้ๆนะครับขับหลังนะฮะ
มีแหนบให้เห็นด้วยอ่า
นี่ครับมีแซซีสวยงามกริปเลยครับเนี่ยครับมีแหนบครับสามารถบรรทุกของหนักได้เลยครับ
ใช่
ใช้งานได้จริงครับบรรทุกของแบบแน่นๆเลยฮะ
ใช่ ถ้า เอ็น วี เป็นคอยสปริง
อย่าง เอ็น วี จะเป็นคอยสปริงมันจะเป็นรถเก๋งที่แปลงมาแล้วเป็นกระบะหลอกเฉยๆนะพี่เนาะ
อืม
อ่ะโอเคตัวอย่างนะครับ เครื่องกิบๆเลยครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซีนะฮะ ดูครับทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูข้างนี้หน่อยครับ คันนี้สวยจริงครับ นี่ฮะ เลขอะไรอยู่ครบหมดเลยนะฮะคอมแอร์ใหม่กิ๊กนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้นะฮะ นี่ฝากระโปรงเดิมๆทุกอย่างนะครับ ใครชอบความเดิมต้องคันนี้เลยนะครับผมแน่นอนจริงๆฮะ นี่ครับข้างในเดิมสนิทนะครับคอนโซลเดิมนะครับ เบาะเดิมนะครับผม อ่า แคปนั่งได้จริงนะครับผมนี่ห้องโดยสารคันนี้สวยจริงครับ พี่โอนสตาร์ทเครื่องยนต์หน่อยครับผม ให้พี่โอนสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ นี่ครับ โอ้เครื่องแน่นเนียนๆเลยครับเงียบกริบเลยฮะ รถขับดีมากครับคันนี้นะฮะ ผมการันตีเลยเครื่องดีช่วงล่างดีครับ รถดูแลมาดีมากครับคันนี้นะฮะ นี่ครับฝาปิดนะครับโอ้โหทีเดียวเบาๆครับแนบสนิทครับ นี่ครับ ใครหาอยู่จัดได้เลยครับคันนี้ครับภาษีเต็มนะครับภาษีเต็มเอกสารครบนะครับสีใหม่เอี่ยมนะครับรถบางเดิมนะฮะคันนี้นะฮะ เก็บสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะไปหาสติกเกอร์แปะก็ได้ไม่แปะก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับอ่านี่ครับถ้าใครชอบเดิมๆก็ขับแบบนี้ใครไม่ชอบเดิมๆก็หาแม็กมาจัดสักชุดหล่อแน่นอนครับ เป็นกระบะเล็กใช้งานได้จริงครับประหยัดน้ำมันครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซีนะครับคุ้มค่าสุดๆเลยนะฮะ สวยๆอย่างนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผม สนใจติดต่อมาได้นะครับผมที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับหรืออยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไลน์มานะครับผมหรือจะวิดีโอคอลมาคุยกันก็ได้นะครับผ่านไลน์นะครับผม ยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับพี่อ้วนครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ